ครับวันนี้จะมาแนะนำการนำข้อความออกจากกระดาษหรือหนังสือนะครับ ไปเข้าโปรแกรมพิมพ์งานหรือโปรแกรม Word โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องอ่านนะครับ ขั้นแรกเปิดงานที่เราจะใช้ก่อนนะครับ เช่นตัวนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ผมเปิดมาผมจะเอาตัวหนังสือในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ออกมาใช้ประโยชน์ทำยังไง ให้เราไปที่ Play Store นะครับ ให้เราโหลดแอปที่มีชื่อว่าแปลภาษามา ปกติแอปนี้จะใช้ประโยชน์ในการแปลภาษานะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นไทย จากไทยเป็นอังกฤษประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ในการช่วยอ่านนั่นเองนะครับ พอกดโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการกดเปิดเลย พอดีตัวแอปตัวนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ มันก็เลยเร็วหน่อย ทีนี้พอเปิดขึ้นมาหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ ให้เราพักตัวนี้ลงไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่กล้องของมือถือนะครับ ไปที่กล้องของมือถือให้ไปถ่ายนะครับ เอากล้องมือถือเราเนี่ยแหละถ่ายให้ชัดที่สุดนะครับ เปิดแฟลชด้วยนะครับ ตัวหนังสือจะได้ชัดนะครับ เนี่ยตัวหนังสือพวกนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็หลังจากถ่ายเสร็จจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง ก็ทำการกดถ่ายเลยนะครับป๊าบเข้าไปโอเค หลังจากเราถ่ายได้ภาพเสร็จเรียบร้อยให้กลับไปที่แอปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แอปแปลภาษานะ เสร็จแล้วให้เราเลือกโหมดกล้องนะครับ เลือกโหมดกล้องตรงนี้ จากนั้นให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าตรงรูปโหมดกล้องเนี่ย รูปกล้องเนี่ยนะครับ กดเข้าไป ทีนี้พอกดเข้ามานะครับ กล้องของเรามันก็จะทำงานใช่ไหม แต่เราให้เลือกคำว่านำเข้านะครับ ตัวนี้ เราจะไปเลือกภาพที่เราถ่ายไว้นะครับ ที่มีตัวหนังสือนะ หลังจากเลือกเสร็จปุ๊บ ตัวแอปมันจะไฮไลท์เองนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกคำว่าเลือกทั้งหมดครับทีนี้ พอเรากดคำว่าเลือกทั้งหมดปั๊บ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เลือกทั้งหมดเลย เสร็จแล้วท่านจะเห็นตัวหนังสือที่โผล่ด้านบนเห็นไหมนะครับ จากนั้นให้เรากดลูกศรนะครับ ที่เป็นสีขาวตรงแถบสีน้ำเงินนะ ตรงนี้ พอกดเสร็จนะครับ ตัวหนังสือที่เราเลือกไว้ก็จะโผล่ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเลยเห็นไหมนะครับ ซึ่งตัวหนังสือพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงทีนี้นะครับ ลองเลื่อนลงมาดูว่าตัวหนังสือที่เราเลือกมาเนี่ยจากกระดาษที่เมื่อสักครู่เนี่ยมันอยู่ในกระดาษเนี่ยมันมาทั้งหมดไหมนะครับ ที่ผมดูนี่น่าจะ 99% ถึง 100% เลยนะครับ ข้อความเนี่ยมาครบหมดเลยหลังจากเราดูแล้วว่าข้อความมันโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคัดลอกครับทีนี้ คัดลอกตรงไหนมันจะมีคำว่าคัดลอกให้อยู่นะครับ อยู่บริเวณด้านบนสุดนะ เนี่ยลองเลื่อนขึ้นไปเนี่ยมันจะมีให้อ่านให้ฟังด้วยก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เราจะเปิดฟังก่อนก็ได้ หรือเราจะคัดลอกกดคัดลอกตัวนี้ครับ หลังจากคัดลอกเสร็จเราจะเอาไปเข้าโปรแกรมทำงานยังไงนะครับ เช่นโปรแกรมพิมพ์งานเนี่ยเราจะใช้แอป LINE ช่วยนะครับ หรือเฟซก็ได้นะ ส่งผ่านกลุ่มหรือแชทของใครก็ได้นะครับ เพื่อเราจะนำข้อความนั้นไปใช้ประโยชน์ตอนนี้เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มซ่อมมือถือนะ ผมอยู่คนเดียวด้วย <laughs> แล้วก็กดวางลงไปเลยนะครับ จากนั้นข้อความพวกนี้มันก็จะไปอยู่ใน LINE ใช่ไหม หรือถ้าท่านส่งใน Messenger ของเฟซนะครับ ท่านเข้าไปเข้าที่เฟซในคอมครับ แต่ตอนนี้ผมจะเข้าเฟซเข้าไลน์ในคอมอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากเราส่งเข้าไปแล้ว เราจะเอาไปเข้าโปรแกรมยังไงนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่คอมเลยครับทีนี้ ถ้าท่านส่งผ่านเฟซท่านก็เลือกเฟซนะ ถ้าท่านส่งผ่านไลน์ก็เข้าไลน์ในคอมเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะคัดลอกข้อความที่ถูกส่งในไลน์เนี่ยออกมาใช้ประโยชน์นะครับ โอเค หลังจากเราเปิดไลน์ในคอมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยข้อความที่เราส่งเห็นไหมนะครับ ก็กดเลือกทั้งหมดเลยถ้าข้อความมันเยอะนะ จากนั้นให้ท่านเลือกแท็บตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ มันจะมีคำว่าเลือกทั้งหมดให้ แต่ต้องเลือกแท็บก่อนนะ จากนั้นคลิกขวาอีกรอบนึงครับ มันจะมีคำว่าคัดลอกเนี่ย คัดลอกข้อความนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปโปรแกรมพิมพ์งานครับทีนี้นะครับ ไปโปรแกรมพิมพ์งาน พอดีคลิปมันเป็นแนวตั้งนะครับ ก็เลยต้องใช้แนวตั้งให้ดู จากนั้นก็ทำการวางลงไป เนี่ยครับ เห็นไหมโอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับหลายท่านนะครับ ที่ต้องพิมพ์งานทั้งวันนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าท่านไหนดูแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ